เสียงนกเสียงกา เหล่าสกุณาส่งเสียงเจือแจ้ว จะเข้ารังนอนเมื่ออาทิตย์อัสดง เลื่อนต่ำลงลับทิวไม้ เสียงริ่งเรไรของหมู่แมลง ก็ดังสนั่นระงมทั่วป่า พรานวี พรานมอน พรานนก หลังจากกินข้าวกินปลาเสร็จ ก็พร้อมกันขึ้นห้างดักสัตว์ บริเวณนี้เหมาะแก่การขึ้นห้างดักสัตว์มากนัก เนื่องด้วยมีต้นไทรใหญ่ ที่เหมาะแก่การทำห้าง และที่สำคัญมีดินโป่ง ที่มีแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับสัตว์น้อยใหญ่ ที่ใช้ในการดำรงชีวิต ที่นี่พรานป่าหมายตา เพราะรู้ว่ามีสัตว์ป่ามากมาย ถ้าจะออกล่าสัตว์ครั้งใด พรานต่างๆจะนึกถึงโป่งไทรพรานมอน วันนี้ขอให้โชคดีด้วยเถิด พรานนก มีรอยสัตว์มากมาย หมานแน่ๆ พรานวี ทำการท่องคาถากำกับที่โคนต้นไม้ ก่อนที่จะขึ้นห้าง เพื่อป้องกันภัยอันตราย ไม่ว่าจะเป็นจากสัตว์ป่า หรือภูตผีปีศาจที่คิดจะมาทำร้าย ดึกสงัด อากาศเย็นยะเยือก เสียงริ่งเรไรของหมู่แมลงเงียบลงพลัน สามพรานต่างรู้ดี ว่ากำลังมีสัตว์ป่า เข้ามาในโป่ง ฟังจากเสียงเดินเป็นสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่ พรานมอน เงามาละ ตะคุ่มตะคุ่มมาละ พรานนก วัว วัว มันคือวัวป่า สิ่งที่ทุกคนเห็นเป็นฝูงวัวป่า ฝูงใหญ่ เข้ามากินดินโป่ง วัวตัวโต เลียกินดินโป่งอย่างระมัดระวัง เลียไปก็มองซ้ายมองขวา หูก็คอยสดับรับฟัง เสียงภัยอันตรายที่อาจจะมา พรานวียกปืนประทับบ่าพร้อมยิง พรานนกพรานมอนก็ไม่รอช้า เตรียมพร้อมยิงซ้ำเมื่อได้จังหวะ พรานวี ยิงเปรี้ยง กระสุนมรณะพุ่งแหวกอากาศ ตรงเข้าเป้าหมาย พรานวีเจาะจงให้กระสุนเข้าที่กลางหน้าผาก วัวตัวโตที่สุดในฝูง และเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกสองนัด ด้วยการยิงซ้ำจากพรานนกและพรานมอน เสียงปืนดังสนั่นป่า ฝูงวัวตกใจ วิ่งไปคนละทิศละทาง เพียงเสี้ยววินาที ฝูงวัวก็หายไปกับความมืด เหลือเพียงวัวตัวโตชะตาขาด นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น เพราะกระสุนแต่ละนัดเข้าตรงจุดที่สำคัญ นัดหนึ่งเข้าที่หน้าผาก อีกนัดหนึ่งเข้าที่หลังขาหน้า และนัดสุดท้ายเข้าที่กกหู เมื่อยิงได้วัวตัวโต พรานมอน หมานหมานเพิ่งเคยยิงได้วัวตัวโตขนาดนี้ พรานนก อิ่มไปหลายวันเลยพวกเรา พรานวี อย่าเพิ่งลงไปนะ โป่งนี้ไม่ปลอดภัยในเวลาวิกาล รอพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน หลังจากเสียงคุยกันเงียบลง เสียงหมู่แมลงก็ดังริ่งเรไรตามเดิม เสียงนกกางเขนร้องเจือยแจ้ว บ่งบอกว่าเวลาตอนนี้น่าจะตีสองหรือไม่ก็ตีสาม ระหว่างพรานสามคนกำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้น เสียงริ่งเรไรของหมู่แมลงก็เงียบลงพลันอีกครั้ง ด้วยสัญชาตญาณพรานป่า ผู้มากด้วยประสบการณ์ พรานวีสะดุ้งตื่น มือคว้าปืนประทับบ่าไว้แน่น สะกิดพรานนกและพรานมอน ให้ตื่นจากการหลับไหล เสียงเท้าดังเข้ามาใกล้ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ฟังจากสำเนียงเสียงเท้าแล้ว น่าจะเป็นสัตว์สองเท้า พรานมอน หมีหรือเปล่าพรานวี ร่างที่ปรากฏออกจากพุ่มไม้ ไม่ใช่หมีแต่เป็นร่างของหญิงสาว ผมยาวสลวยดั่งเส้นไหม ในตางามดั่งตากวางน้อย ลักษณะเดินโซซัดโซเซ เหมือนหนีอะไรมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย พรานวี อย่าเพิ่งตอบอะไรนะพรานมอน ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่คน นางไม้หรือเปล่า หรือนางผี พรานวี พรานนก ข้าว่านางเป็นคนนะ ระหว่างที่พรานกระซิบกันอยู่นั้น เหมือนหญิงสาวได้ยินเสียงที่พรานคุยกัน ข้าไม่ใช่ผีร้าย ข้าเป็นคน ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าถูกตามทำร้าย พรานวี ในป่าในเขาจะมีใครมาทำร้ายเจ้า ผู้หญิงตัวคนเดียว มันช่างผิดวิสัยจริงๆ เจ้าเป็นใคร นางค่อยๆเดินฝ่าความมืดเข้ามาถึงที่ใต้ห้างที่ทั้งสามคนนั่งอยู่ พรานนก ถ้านางเป็นผีป่า ป่านนี้คงถูกมนต์พรานวีไปแล้วล่ะ ใช่ไหมพรานมอน เออ ใช่ว่ะ ข้าหิวน้ำ ข้าขอกินน้ำได้ไหม ข้าเหนื่อยเหลือเกิน ข้าโดนติดตามมา มีคนจะฆ่าข้า พรานวี เจ้าเป็นใครมาจากไหน ทำไมมาอยู่กลางป่าแบบนี้ได้ ข้ามีนามว่าบัว ข้าอยู่หมู่บ้านพนา หมู่บ้านของข้ามีโจรเข้ามาปล้น และข้า สามีของข้าต่อสู้กับโจร และให้ข้าหนีออกมา แต่ตอนที่หนีมามีโจรสองคนตามข้ามาด้วย ระหว่างทางข้าได้ยินเสียงปืน ข้าเลยตามเสียงมาถึงที่นี่ ช่วยข้าด้วยนะ ข้าขอร้อง พรานมอน ทิ้งขวดน้ำพร้อมทั้งข้าวแตนที่ติดย่าม ไว้เวลาหิวให้นางบัว นางบัวยกน้ำขึ้นดื่มอย่างกระหาย และกินข้าวแตนจนคลายหิว เมื่อได้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายก็สดชื่น ไม่ตายแล้ว ขอบคุณพวกท่านมากๆ งั้นเจ้าพักอยู่ใต้ต้นไม้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ถ้าเจ้าไม่ใช่ผี ด้วยความเมื่อยล้า นางบัวก็หลับเหมือนซ้อมตาย ก่อนจะนอน นางบัวได้ขอร้องอีกครั้ง มีโจรสองคนตามข้ามา มันจะฆ่าข้า ช่วยข้าด้วยนะ พวกเราจะช่วยเจ้า นางบัว พรานวีกล่าว หลังจากพูดจบ พรานวีก็พนมมือนั่งสมาธิ แล้วกล่าวพระคาถา พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา เพื่อปิดบังจากโจรผู้ร้ายและก็ภูตผีปีศาจ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ก็มีเสียงวิ่งมาหยุดอยู่แถวพุ่มไม้ใกล้ๆ เสียงเป็นสัตว์สี่เท้าสองตัว แล้วมันก็ค่อยๆดมกลิ่น ค่อยๆเดินออกจากพุ่มไม้ สามคนบนห้างเห็นชัดเจนว่าเป็นเสือ แล้วอยู่ๆ เสือสองตัวก็กลายร่างเป็นคน ข้าว่ามันต้องอยู่แถวนี้ กลิ่นมันแรงมากๆ มันไม่น่าหนีไปได้ไกลนะ ข้าว่า ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่แถวนี้ ออกมาให้ข้าฆ่าซะดีๆ เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกนางบัว พรานวี ยกมือขึ้นจุปากเบาๆ เงียบไว้นะทุกคน มันจะไม่เห็นเราหรอก ระหว่างนั้นเอง เสียงไก่ป่าก็ขันรับกันเป็นทอดๆ เสียงนกก็เริ่มร้องเป็นสัญญาณว่าจะเช้าแล้ว อีกไม่นาน พระอาทิตย์ก็จะสาดส่องทอแสง เสือสองตัวยังคงเดินวนเวียนอยู่แถวนี้ แต่ไม่เห็นพรานทั้งสามและนางบัว เนื่องด้วยมนตราของพรานวีนั่นเอง ข้าว่าเรากลับกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็ใกล้สว่างแล้ว นางบัวคงไปได้ไม่ไกล คืนนี้เราค่อยตามล่ามันอีกที หลังจากชวนกันกลับ สองคนก็กลับกลายร่างเป็นเสือตัวโตลายพาดกร ทั้งสองตัวคำรามส่งเสียงดังก้องกังวาน ดังสนั่นป่า แล้วก็หันหลังกลับ วิ่งเข้าป่าไป เมื่อเห็นว่าเสือสองตัวจากไปแล้ว พรานนกพรานมอน นั่งหายใจไม่ทั่วท้องก็โล่งอก ทั้งสองถอนหายใจฟืดใหญ่พร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมาย นางบัวที่นอนหลับเหมือนซ้อมตายก็หลับไม่รู้เรื่อง แสงอาทิตย์ค่อยๆสาดส่องมายังพื้นป่าเสียงนกร้องจ้าทั่วพงพนา พรานวี เราช่วยกันจัดการกับวัวป่า แล้วรีบกลับกันเถอะ เสือสมิงสองตัวนั้นน่าจะไม่เลิกตามนางบัวง่ายๆแน่นอน ถ้าเราไม่รีบกลับอาจจะโดนมันไล่ล่าแล้วก็เล่นงานเราได้ สามพรานช่วยกัน แล่เนื้อเถือหนังวัวป่า แล้วรีบออกเดินทางเพื่อที่จะกลับหมู่บ้าน โดยได้ช่วยนางบัวมาด้วย ระหว่างเดินทางอยู่นั้นเองพรานวีเก็บความสงสัยมาแต่เมื่อคืนและพรานนกพรานมอนก็คงสงสัยเหมือนตน นางบัว เล่าให้พวกข้าฟังสิ ว่าเหตุใดไอ้เสือสมิงสองตัวจึงตามล่าเจ้ามาและหมายจะเอาชีวิตเจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน วิญญาณหลอน หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ